ทักษะพื้นฐานการคิดคำนวณ ที่จำเป็นในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่อง การหาค.ร.น.โดยการแยกตัวประกอบ
สวัสดีครับเด็กๆครับ สำหรับเรื่องการหาค.ร.น.โดยการแยกตัวประกอบนั้นครับ จะมีวิธีการอย่างไรเราไปดูกันเลยนะครับ จงหาค.ร.น.ของ 16 และ 24 เด็กๆจำวิธีการแยกตัวประกอบได้ใช่ไหมครับเราก็จะนำ 16 ไปแยกตัวประกอบก่อนนั่นเอง ก็คือหาว่าจำนวนเฉพาะใด ที่หาร 16 ได้ลงตัวครับ 2 ใช่ไหมครับ2ไปหาร 16 ได้ผลหารเป็นเท่าไหร่ครับ 8 จำนวนเฉพาะใดครับที่หาร 8 ได้ลงตัวอีกครับ 2 ใช่ไหมครับ2ไปหาร 8 ได้ผลหารเป็นอะไรครับ 4 สิ้นสุดการหารหรือยังครับ ยังนะครับเพราะอะไรเพราะ 4 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเอง 2 ไปหาร 4 ได้ผลหารเป็นอะไรครับ เป็น 2 2 เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมครับผลหารตัวสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะก็สิ้นสุดการหาร จึงไปเขียน 16 ในรูปของการคูณได้ดังนี้ก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ2ต่อไปเราก็แยกตัวประกอบของ 24 24 แยกตัวประกอบโดยหาจำนวนเฉพาะมาหาร 24 นั่นเอง 2 ไปหาร 24 ได้เท่าไหร่ครับ 12 มีอีกไหมครับ 2 อีกใช่ไหมครับ2ไปหาร 12 ผลหารเป็นเท่าไหร่ครับ 6 สิ้นสุดการหารหรือยังครับ ยังเพราะอะไรเพราะ 6 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ 2 ไปหาร 6 ได้ลงตัว ผลหารเป็น 3 3 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราจึงสิ้นสุดการหารตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน 24 ในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ3แล้วเราจะหาค.ร.น.ของ2จำนวนนี้ได้ยังไงเรามาดูวิธีการหาค.ร.น.นะครับ เราก็พิจารณาดูว่า ตัวประกอบของ 16 และ 24 ที่เป็นตัวประกอบร่วมคือจำนวนใดครับ คือ 2 นะครับตัวแรกเลยเห็นไหมครับ มีอีกไหมครับที่เป็นตัวประกอบร่วมของทั้ง2จำนวน 2 อีกชุดหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ มีอีกไหมครับ นะครับมี2อีกชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นจะมี2ที่เป็นตัวประกอบร่วมของ16และ24อยู่ถึง3จำนวนด้วยกัน แล้ว2กับ3คือตัวประกอบที่เหลืออยู่ ถ้าเป็นหรมเราก็เสร็จตรงนี้แล้วนะครับคือว่าเรานำไปคูณกันแต่นี่ค.ร.น.จะมีวิธีการที่แตกต่างจากหรมก็คือว่าเราต้องดูว่าตัวประกอบร่วมที่เหลือนั้นคือจำนวนใดบ้าง ก็คือ2และ3คือตัวประกอบร่วมที่เหลืออยู่2สีน้ำเงินและ3ที่เป็นสีเขียวเห็นไหมครับที่เหลืออยู่แล้วเราจะไปทำยังไงครับกับ2จำนวนนี้2จำนวนแรกนะครับคูณด้วย2จำนวนที่2และก็คูณด้วย2จำนวนที่3คูณด้วย2สีน้ำเงินเห็นไหมครับ และคูณด้วย3ที่เป็นสีเขียวผลคูณทั้งหมดนี้เราจึงจะได้เป็นค.ร.น.ของ16และ24ครับ ผลคูณได้เท่าไหร่ครับ2คูณกัน4จำนวน ก็ได้16 16คูณ3ครับ16คูณ3เด็กๆคิดสิครับได้เท่าไหร่ครับ48นะครับใครคิดเร็วใครคล่องจะได้คำตอบเร็วมากเลยคือ48ดังนั้นค.ร.น.ของ16และ24ก็คือ48นั่นเองครับ ต่อไปถ้าเราจะหาค.ร.น.ของ3จำนวน เช่นเดียวกันครับเราก็ต้องแยกตัวประกอบของทุกจำนวนจากโจทย์ข้อนี้คือจงหาค.ร.น.ของ10 30และ45เราก็นำ10ไปแยกตัวประกอบ10จำนวนใดครับที่ไปหาร10ได้ลงตัว2 2ไปหาร10ได้ผลหารเป็นอะไรครับ เป็น5 5เป็นจำนวนเฉพาะก็สิ้นสุดการหารดังนั้น10ก็จะเท่ากับ2คูณ5ต่อไปครับ เราต้องแยกตัวประกอบของ30ตัวหารต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ2 2ไปหาร30ผลหารได้เท่าไหร่ครับ15นำจำนวนใดมาหารอีกครับ3หรือ5ก็ได้ใช่ไหมครับในที่นี้เรานำ3มาหารผลหารตัวสุดท้ายจะเหลืออะไรครับ ผลหารก็คือ5 5เป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นก็คือสิ้นสุดการหาร30จึงเท่ากับ2คูณ3คูณ5ต่อไปทำไงต่อครับนำ45ไปแยกตัวประกอบอีกครับ45ไปแยกตัวประกอบก็คือว่าหาว่าจำนวนใดครับที่ไปหาร45ได้ลงตัว5 5ไปหาร45นะบางคนคิดได้อาจจะเป็น3ก็ได้ใช่ไหมครับไม่เป็นไรเราจะนำจำนวนไหนมาหารก่อนก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะครับ5ไปหาร45ได้9 9เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง บางคนคิดว่า9เป็นจำนวนเฉพาะยังไม่ใช่นะครับ9ยังมีจำนวนนับที่มาหาร9ได้ลงตัวจำนวนเฉพาะที่หาร9ได้ลงตัวคืออะไรครับ 3 3 ไปหาร 9 ผลหารเป็นอะไรครับ 3 เมื่อผลหารขั้นสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะ เราก็สิ้นสุดการหารครับ 45 จึงเท่ากับ 3 คูณ 3 คูณ 5 เห็นไหมครับ ตอนแรกเรานำ5ไปหาร แต่ว่าเรามาเขียนตรงนี้เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ เกิดความเป็นระเบียบ เราจึงเขียน3คูณ3คูณ5ต่อไปนะครับ เราก็จะมาพิจารณาดูว่า ตัวประกอบร่วมของทุกจำนวนนั้นคือจำนวนใด เด็กๆหาเจอยังครับ ตัวประกอบร่วมของ 10 30 และ 45 คือจำนวนใดครับ นี่ไงครับ ก็คือ 5 เห็นไหมครับ 5 เป็นตัวประกอบร่วมของ 10 30 และ 45 ขั้นที่ 2 ก็คือว่ามี 2 จำนวนขึ้นไป เด็กๆหาเจอไหมครับ เป็นตัวประกอบร่วมของ 2 จำนวนขึ้นไปครับ 2 เห็นไหมครับ 2 เป็นตัวประกอบร่วมของ 10 และ 30 2 จำนวนขึ้นไปยังมีอีกไหมครับ 2 จำนวนยังเจอไหมครับ 3 เห็นไหมครับ และ 3 ที่เหลือนะครับ ก็ยังมีอีก 1 จำนวน ดังนั้นเราจะหาค.ร.น.ของ 10 30 และ 45 ก็คือนำตัวประกอบร่วมของทุกจำนวนนั้นมาคูณกัน และคูณด้วยตัวประกอบที่เหลือครับ จำนวนแรกที่เป็นตัวประกอบร่วมของทุกจำนวนก็คืออะไรครับ คือ 5 ใช่ไหมครับ แล้วจำนวนถัดไปที่เป็นตัวประกอบร่วมของทุกจำนวนไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องเป็นตัวประกอบร่วมของ 2 จำนวนครับจำนวนแรกก็คือ 2 ใช่ไหมครับ จำนวนถัดไปครับ ก็ 3 แล้วมีตัวประกอบร่วมที่เหลือคืออะไรครับ ก็คือ 3 ฉะนั้นเราต้องนำทั้งหมดนี้คูณกันก็คือ5คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ3นะครับ ผลคูณที่ได้เท่าไหร่ครับ5คูณ2เป็น10ใช่ไหมครับ3คูณ3เป็น9 9คูณ10นะครับ ก็เป็น 90 เพราะฉะนั้นค.ร.น.ของ 10 30 และ 45 ก็คือ 90 นั่นเองครับ เราก็ตอบ 90 เด็กๆครับ การหาค.ร.น.โดยการแยกตัวประกอบของจำนวนนับตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปนะครับ มีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ที่เด็กๆจะต้องคำนึงถึงอยู่เสมอก็คือว่าการแยกตัวประกอบของทุกจำนวนนั่นเอง แยกตัวประกอบของทุกจำนวนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปพิจารณาดูว่าตัวประกอบร่วมของทุกจำนวนนั้นคือจำนวนใดบ้าง ขั้นที่ 2 พิจารณาดูว่าตัวประกอบร่วมตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปมีจำนวนใดบ้าง และตัวประกอบที่เหลือล่ะครับ มีจำนวนใดบ้าง เราก็นำตัวประกอบร่วมนะครับ คูณกับตัวประกอบร่วมตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไป และคูณด้วยตัวประกอบที่เหลือ ผลคูณที่ได้ก็จะเป็นค.ร.น.ของจำนวนที่กำหนดให้นั่นเอง เด็กๆครับ คณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยาก มันฝึกฝนและทำบ่อยๆ แล้วเด็กๆก็จะเก่งคณิตศาสตร์ครับ